สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่นะคะแล้วก็เป็นการอัปเดตดวงชะตาจากดาวย้ายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 สำหรับชาวราศีและลัคนาราศีพฤษภนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 พฤษภาคมถึง 12 มิถุนายนนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆไม่ได้ลงลึกจำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษนะคะนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีรายละเอียดดวงที่แตกต่างกันไปจะให้ตรงกับทุกท่านเลยคงจะยากนะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมช่วยอาจารย์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะนะกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยละกันเป็นกำลังใจให้กันเนาะใครชอบอ่านดวงรายวันไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์กันได้เลยอาจารย์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง Line ID ที่อยู่ทางด้านมุมซ้ายหรือว่ากดทางลิงก์ทางด้านที่อยู่ในช่อง description ก็ได้เช่นกันนะคะหรือว่าค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะชาวลัคนาและราศีพฤษภนะคะมาค่ะทั้งชาวลัคนาพฤษภและราศีพฤษภนะคะนะเดี๋ยวในรอบแรกอาจารย์จะขออัปเดตดาวที่กำลังจะย้ายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก่อนเลยนะคะสำหรับดาวดวงแรกนะคะที่กำลังจะย้ายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ก็คือดาวอาทิตย์นะคะย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะคะเรียกว่าย้ายจากภพสุภะนะคะเข้าสู่ภพกัมมะนั่นเองนะคะก็ต้องแปลแบบนี้นะคะว่าเดี๋ยวชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของการงานจะมีความโดดเด่นมากขึ้นนะคะนะบางคนจะได้ดีลงานกับพวกข้าราชการนะคะนะหรือว่าเป็นลักษณะของคนที่มีตำแหน่งงานในระดับสูงเป็นผู้บริหารอะไรพวกนี้นะคะนะแล้วก็เข้ามาเรียกว่าทำให้การงานของคุณมีความเฉิดฉายโดดเด่นมากขึ้นนะคะนะเรียกว่าจะบอกว่างานยุ่งมากขึ้นก็ได้นะคะนะแต่ว่ามันก็เป็นไปในเชิงบวกเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะผลลัพธ์ของมันมันก็จะเข้าสู่นะคะเข้าสู่ตัวคุณโดยตรงเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าจังหวะที่2เนี่ยนะคะนะดาวราหูเจ้าเรือนภพกัมมะนะคะของคุณเนี่ยมันก็ยังคงสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะนะเรียกว่าทับลัคนาทับดาวอาทิตย์ของคุณอยู่ดีนะคะนะดังนั้นนะคะอาจจะมีบางคนด้วยแหละที่ อาจจะมีครอบครัวหรือสมาชิกในบ้านนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานคุณด้วยบางคนนะคะจะมีการตกลงพูดคุยกับภายในครอบครัวนะเกี่ยวกับเรื่องของการขยายงานหรือว่ามีกิจการทำอะไรสักอย่างร่วมกันภายในบ้านนะคะนะเรียกว่าก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะคะนะ นอกจากนี้นะคะ ต่อมานะดาวเกตนะคะที่รับลัคนาของชาวราศีพฤษภอยู่เนี่ยนะคะก็กำลังจะย้ายออกแล้วนะคะย้ายออกไปในหลังวันที่ 20 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะการย้ายออกครั้งนี้นะคะก็คือย้ายเข้าสู่ราศีเมษภพวินาศของคุณนั่นเองนะคะนะอาจารย์มองว่าชาวพฤษภนะคะลำพังปีกว่าๆก่อนหน้านี้ที่มีราหูทับลัคนาอยู่ คุณมีเรื่องวุ่นวายวุ่นแซดอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาตลอดนะคะมีเรื่องของความไม่แน่นอนมีเรื่องของการโยกย้ายมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงความวุ่นวายหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเข้ามาโดยเฉพาะจากเรื่องของการงานนะคะและมีความชัดมากนะคะนะยิ่งยุ่งมากๆเลยตั้งแต่ก่อนปีใหม่เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงณโมเมนต์เนี้ยนะคะนะก่อนเข้าเดือนกุมภาพันธ์นะคะก่อนที่ จะหมดเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณก็ยังยุ่งคุณก็ยังวุ่นวายนะคะกับหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเก็บขี้ให้ชาวบ้านบ้างล่ะทำงานของคนอื่นบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะแต่พอหลัง 20 กุมภาพันธ์ไปแล้วดาวเกตย้ายออกนะคะย้ายเข้าภพวินาศคุณจะเบาตัวลงไปเยอะเบาหัวลงไปเยอะเลยทีเดียวต้องพูดแบบนี้เลยนะคะนะถึงแม้ว่าความวุ่นวายอะไรต่างๆมาอาจจะยังไม่ได้แบบว่าจบสิ้นลงไปนะคะแต่อาจารย์มองว่าปัญหาเก่าๆหรือปัญหาที่คุณเคยสะสางมานะคะนะมันจะถึงจุดที่มันเรียกว่ามันจะคลี่คลายได้นะคะนะเกตเข้าสู่ภพวินาศนะความวุ่นวายต่างๆมันก็วินาศลงมันก็เบาบางลงนะคะนะแต่ทีนี้นะเรื่องของพอมันย้ายไปแล้วเนี่ยนะคะมันก็ยังดันอยู่ข้างหลังลัคนาเนอะคุณก็อาจจะยังรู้สึกมีความกดดันหรือมีความรู้สึกแบบปั่นป่วนทิ้งท้ายความรู้สึกเวอเวอหลอนๆอยู่จากงานเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะทิ้งเหมือนเป็นแบบเป็นเขาลางเป็นเงาของคุณอยู่อะนะคะนะแต่ว่าก็ดูแต่ว่าดูแล้วยังไงยังไงก็น่าจะดีขึ้นแหละนะคะปวดหัวน้อยลงนะ โอเคต่อมานะคะที่ดาวอังคารและดาวศุกร์นะคะกุมกันนะคะในราศีธนูนะคะแทบจะเกือบตลอดเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียวนะคะดาวอังคารและดาวศุกร์นะคะเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนตัวคุณนะคะแล้วก็คู่ครองด้วยมีโอกาสในเรื่องของการเรียกว่าควงกันไปต่างประเทศควงกันไปต่างจังหวัดอาจจะพากันไปเที่ยวพากันไปปั๊มลูกต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้แบบจังหวะสวีทกันอะไรกันนะคะนะบางคู่นะคะที่ก่อนหน้านี้อาจจะกักตัวนะหรือต่างคนต่างอยู่นะคะหลังจากนี้ก็อาจจะได้มีการเรื่องของการเดินทางร่วมกันขึ้นมาด้วยนะคะนะแต่ก็ระวังแล้วกันว่าเดินทางไปทะเลาะไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะภพมรณะเนาะมันก็จะแบบว่าเรียกว่าอาจจะไม่ได้แบบหวานสดชื่นซะเต็มที่ซะอย่างเดียวหรอกแต่ว่าก็มุมมองนะคะอาจารย์มองว่ามันก็ยังดีกว่าอยู่ห่างกันนะเนาะได้ใช้เวลาร่วมกันบ้างอะไรบ้างนะคะ ต่อกันนะคะสำหรับดาวอังคารและดาวศุกร์ที่สถิตอยู่ที่ราศีธนูนะคะภพมรณะแบบนี้เนี่ยยังให้ความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากว่าคุณกับแฟนกับคนรักกับคนคุยกับกิ๊กนะคะหรือคุณอาจจะไม่นับสถานะอะไรทั้งใดๆทั้งสิ้นน่ะถ้ามีการพบปะเจอนะคะนะได้รวมเตียงได้อะไรกันอะไรอย่างนี้สิ่งที่ต้องระวังก็จะต้องระวังในเรื่องของโรคติดต่อโรคทางเพศสัมพันธ์โรคเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์อะไรทั้งหลายด้วยนะคะหรือบางทีมันอาจจะเป็นโรคที่แบบเช่นโรคเริมอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์หรอกแต่ว่ามันจะสัมพันธ์กันในเรื่องของ การเรียกว่าการถูกเนื้อต้องตัวกันอะไรประมาณนี้นะคะนะก็ให้ระวังโรคติดต่อแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะดาวพุธดาวอีกดวงหนึ่งนะคะที่กำลังจะมีการขยับเดินหน้านะคะในราศีมังกรนะคะนะตรงนี้นะคะอาจารย์มองว่าชาวพฤษภนะแต่ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกับเจ้านายนะคะนะหรือกับผู้ใหญ่คุยกับอาจารย์ หรือว่าการดีลกันกับกระทรวงต่างประเทศ หรือว่าเรามีเรื่องของการแบบจะขอไปเรียนต่อขอไปทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วมันยังไม่มีความคืบหน้าหรือยังไม่ได้ข่าวไม่ได้คำตอบอะไรใด ๆ หรือว่ามันกลับไปกลับมาตีไปตีมาอะไรเงี้ยนะคะหลังวันที่5กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะราบรื่นขึ้นการพูดคุยเจรจาขอความช่วยเหลือขอความอนุเคราะห์นะคะการเดินเอกสารอะไรต่างๆจะได้คำตอบที่ชัดเจนละได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันแน่นอนนะคะหลังวันที่5กุมภาพันธ์นะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะต่อให้แบบคำตอบมาเป็นมุมที่ดีนะคะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นดาวเสาร์เนอะการเดินทางการทำงานรายละเอียดการ จัดเตรียมจัดตัวนะคะหรือว่าการจะแบบโอ้โหจะต้องแพ็คของเดินทางไปต่างประเทศอะไรเงี้ยยังคงมีอะไรที่มีปัญหาอะไรสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องไปจัดการอยู่แล้วก็ต้องเหนื่อยกับมันอะไปตลอดทั้งปี65เลยทีเดียวนะคะนะ ดาวพฤหัสนะคะนะยังครองอยู่ที่ราศีกุมนะคะภพกัมมะของคุณนะคะก็ต้องบอกเลยว่าการงานชาวราศีพฤษภนะคะนะคุณยังคงงานเยอะงานขยายตัวนะคะนะแล้วก็มีเรื่องของการเดินทางสัมพันธ์กับต่างประเทศอะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะนะแต่อาจารย์มองว่ามันเป็นอะไรที่เป็นมุมดีเนาะก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างดอกผลของมันเนี่ยคือมันได้แก่ตัวของคุณเองทั้งนั้นเลยนะคะนะแล้วเดี๋ยวการงานอาจารย์มองว่ามันน่าจะเบาบางลงหรือว่าแบบหนักน้อยกว่านี้นะคะในช่วงประมาณเรียกว่ามีนาเมษาเป็นต้นไปนะคะนะทั้งราหูย้ายออกแล้วก็พฤหัสก็ยกออกอีกทีนึงนะคะนะถ้าหากว่าคุณเหนื่อยมาตลอดปีกว่าๆเนี่ยนะคะพฤษภนะเดี๋ยวมีนาเมษาเป็นต้นไปคุณจะเริ่มแบบหายใจคล่องตัวมากขึ้นเริ่มแบบมีเวลาในเรื่องของการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะทนอีกนิดนึงนะคะ โอเคเรามาลงดีเทลกันต่อด้วยไพ่ทาโร่นะคะสำหรับ12ด้านในชีวิตของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ไพ่ตำแหน่งตนุนะคะ Five of Cups นะคะแหมชาวราศีพฤษภเนี่ยจิตตกส่งท้ายเลยทีเดียวนะคะก่อนราหูจะย้ายไปขอกูจิตตกหน่อยละกันนะคะคุณจะรู้สึกเสียดมเสียดายอะไรกับบางสิ่งบางอย่างนะคะค่อนข้างมากนะคะอาจจะเป็นการงานที่เสียหายหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำพังทำเสียไปนะคะนะใครบางคนที่เดินออกไปจากชีวิตคุณแล้วคุณเองอ่ะคือคุณรู้เหตุผลว่ามันทำไมแต่คุณไม่สามารถทำใจได้นะคะนะจิตใจยังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเก่าๆเรื่องที่มันแบบผ่านไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เรื่องของเงินเงินทองทองนะคะตรงนี้จะเป็นจุดที่เข้ามาช่วยคุณเลยทีเดียวเรื่องอื่นอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบใจห่อเหี่ยวนะแต่ถ้าตรงไหนอ่ะมีใครมาชี้ว่าเงินทองอยู่ตรงไหนนะคือเหมือนไฟคุณลุกกลับมาอีกครั้งแล้วคุณก็จะขยันหาเงินหาทองมากเลยนะคะมีโอกาสที่จะมีเพื่อนนะคะหรือมีคนรู้จักคนใกล้ชิดเนี่ยเอาข้อเสนอเรื่องการเงินหรือว่าช่องทางการเงินดีๆเอามาให้คุณด้วยนะคะ เพื่อนฝูงคนสนิทคนรอบข้างสังคมของคุณช่วงนี้คุณจะรู้สึกอึดอัดนะคะนะคุณรู้สึกเหมือนแบบคนทุกคนรอบตัวคุณนะจับตาดูคุณหรือว่าเรื่องของแบบการถูกจับผิดอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆทำให้คุณไม่ค่อยอยากที่จะแบบ ไม่ค่อยอยากเอาเรื่องส่วนตัวไปพูดกับใครอะนะคะนะเพราะว่าพูดกับใครเขาก็จะมองว่าเอ้ยทำไมเราไม่ทำแบบนั้นทำไมเราไม่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแต่คนที่ไม่เข้าใจเรานะคะ เรื่องภายในบ้านภายในช่องนะคะอสังหาริมทรัพย์เดทนะคะช่วงนี้ดูท่าทางคุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่มีเรื่องของการเดินทางอะไรแบบนี้ระวังสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องนะคะวงศาคณาญาติด้วยอาจจะมีคนเจ็บหรือว่ามากกว่าเจ็บขึ้นไปนะคะได้ยินข่าวร้ายข่าวไม่ดีนักทรัพย์สินภายในบ้านหรือว่าเฟอร์นิเจอร์บ้านช่องนะคะอาจจะมีส่วนที่ผุพังอาจจะต้องซ่อมแซมแก้ไขนะคะก็ซ่อมไปก็แล้วกันรถลาด้วยนะคะช่วงนี้ก็อาจจะต้องเข้าศูนย์บ่อยหน่อยนะคะเช็คสภาพเนาะ โอเคต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะ King of Pentacles นะคะช่วงนี้ใครมีบุตรหลานบริวารหรือลูกน้องเนี่ยเขาจะมาขอเงินของงบประมาณคุณมากเป็นพิเศษเลยนะ โอเคต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ Ace of Cups นะคะชาวพฤษภนะคะดูคุณเนี่ยกำลังโหยหาความสุขนะคะเอามากๆเลยบางทีมันเป็นความสุขชนิดที่แบบขอกูฉาบฉวยหน่อยก็ยังดีตอนนี้จิตใจกูไม่ไหวแล้วนะคะบางครั้งได้ดื่มอะไรแบบเบาๆสักแก้วนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ช่วยให้คุณอ่ะผ่านคืนวันที่มันโหดร้ายได้อย่างน้อยก็ได้นอนหลับลงอ่ะนะถ้ามันนิดๆหน่อยๆนะคะก็ดื่มไปอะไรที่มันแบบโอเคกับร่างกายหรือโอเคกับจิตใจคุณก็ทำแต่อย่าไปเสพติดมันมากเกินไปนะอย่าไปติดสุขมันเกินไปเพราะว่าถ้าวันนึงอ่ะมันคุณไม่มีความสุขสิ่งเหล่านี้แล้วคุณจะไม่สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ ต้องเตือนแบบนี้นะ ต่อมานะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ Ace of Wands นะคะคนโสดนะคะมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เริ่มต้นคุยหรือว่าได้มีความสัมพันธ์เริ่มต้นกับคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะนะเรียกว่าเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยคือขอเบอร์ขอไลน์ขอจีบวันรุ่งขึ้นเป็นแฟนเลยนะเหมือนความสัมพันธ์มันรีบมากไม่รู้มันจะรีบไปไหนเหมือนกันนะคะแต่ถ้าคุณชอบก็แล้วแต่นะ <laughs> ต่อมานะคะคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ8ไม้เท้าแบบนี้อย่างที่บอกไปคุณมีโอกาสที่จะควงกันไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดหรือว่าไปพักผ่อนไปรีสอร์ทไปเปลี่ยนบรรยากาศอะไรกันนะคะนะ คนที่มีคนคุยอยู่นะคะทำนองเดียวกับคนโสดเลยคุณจะมีคนเข้ามาคุยเพิ่มนะคะบางเผลอเนี่ยอาจจะมาทีเดียวหลายๆคนด้วยแล้วบางทีเนี่ยรถไฟชนกันคุณสับรางไม่ทันทักชื่อผิดคนนั้นเป็นคนนี้นะคะ <laughs> ระวังไว้ให้ดีนะชาวพฤษภนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ Ace of Cups นะคะชาวพฤษภอาจารย์ต้องบอกอย่างนี้นะคะอะไรที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตคุณแล้วอะคุณปล่อยไปเถอะนะคะทั้งของใช้ใกล้ตัวเสื้อผ้าหนังสือหนังหาที่ซื้อมา3ปีไม่อ่านนะขายเถอะนะคะเอาไปบริจาคเถอะนะคะนะไม่ต้องไปเสียดายแล้วล่ะของที่มีอยู่ในห้องของที่อยู่ในบ้านคุณนะเกิน2ปีถ้าคุณไม่ได้ใช้นะหลังจากนี้มันก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะคะนะรวมไปจนกระทั่งถึงใครบางคนที่มันไม่อยากจะอยู่ในชีวิตคุณแล้วนะคะคุณเทมันเถอะนะจริงๆ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ Two of Cups นะคะแหมไพ่มีความสัมพันธ์กันนะคะนะได้ยังไงยังไงก็จะมีเรื่องเกณฑ์เรื่องของการเดินทางกับคนรักกับคู่ครอง หรืออีกในนึงนะคะต่อให้คุณเป็นคนโสดนะคะถ้าหากว่ามีเรื่องของการเดินทางไปที่ใหม่ๆไปติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศไปดีลงานไปอะไรที่ไม่เคยไปคุณจะได้ไปเจอใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุยแล้วถูกชะตามากนะคะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะกลายเป็นเพื่อนสนิทกลายเป็นคนรักในอนาคตได้นะคะอีกนิดนึงนะคะชาวราศีพฤษภนะคุณอาจจะมีผู้ใหญ่หรือมีเจ้านายบางคนนะกำลังแอบหลงรักคุณอยู่แล้วก็พยายามที่จะเข้ามาจีบด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงาน Six of Swords นะการงานอืดๆหน่อยช่วงนี้อาจจะดันอะไรไม่ค่อยขึ้นนะคะนัดใครไว้ก็เลทลูกค้าก็ขอเลื่อนนัดเลื่อนสัญญาอะไรแบบนี้นะคะแต่มองว่าปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของการงานชาวพฤษภเนี่ยมันกำลังจะคลี่คลายไปแล้วนะคะนะแล้วก็มองว่าจังหวะที่มันจะคลี่คลายได้แบบชัดเจนจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความก้าวหน้าเนี่ยอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์นะคะย้ายเข้าสู่ภพกรรมะก็คือหลัง 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะอดทนนิดนึงนะคะ เรื่องของโชคลาภนะคะคุณได้ King of Swords นะแหมต้องบอกงี้ว่าพฤษภนะคุณอาจจะไม่ได้มีโชคลาภที่อะไรที่มันชัดเจนหรอกได้อย่างมากมาเป็นแบบสัตว์สองเท้าอาจจะได้แฟนใหม่ได้กิ๊กใหม่มาเป็นคนคุยแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองอะไรนะคะนะมันอาจจะต้องผ่านการเซ็นสัญญาหรือเรื่องของการค้ำประกันมาก่อนนะคะหรือว่าผ่านขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมายกระบวนการเช็คความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณถึงจะได้มามันไม่ใช่อะไรที่เป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคอะนะแบบนั้นจะยังไม่เห็นนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะ King of Wands นะคะชาวพฤษภต้องบอกอย่างนี้นะคะแม้ว่าไพ่ภพวินาศของคุณเนี่ยมันจะเป็นไพ่คนแต่ข้อดีของมันก็คือคุณเนี่ยมีคน back up คุณเนี่ยมีคนหนุนหลังอยู่เสมอนะคะนะคุณจะไม่มีทางเซล้มลงไปไหนไม่ว่าคุณจะผิดพลาดอะไรใดๆก็ตามทีนะคะเรื่องผิดพลาดของคุณอะไรของคุณก็ตามนะมีคน support คุณอยู่ข้างหลังนะคะเจ้านายนะคะถ้าเขารู้ว่าคุณผิดพลาดต่อหน้าเขาอาจจะด่านะแต่ในที่ประชุมเขาออกรับแทนคุณทุกอย่างนะคะนะอย่าจิตตกอย่าใจเสียนานนะคะรีบๆลุกกลับขึ้นมาทำงานกลับขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเองนะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงของชาวพฤษภและลัคนาพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้เลยนะคลิปนี้แม่นไม่แม่นอะไรยังไงคอมเมนต์ลงมานะคะกำลังรอฟังเลยนะคะนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย